ยังไงครับผม K เข้าไปก่อน1ทีครับผมยังไงคูณ2เข้าไปที่นาฬิกา20,000ไอ้เหี้ยรู้เรื่องเขาต้มเครื่องไปเลยครับผมช็อตนี้ครับผมโอ้โหมาไม่หยุดฉุดเข้าป่าไปเลยครับผม20,000ครับผม mega win ไปเลยนะเมื่อกี้แบบสวยงามมากครับผมเข็มทิศครับผม ก่อนจะไปพบกับความสนุกนะครับผมขอฝากกลุ่มไว้นิดนึงนะครับ ออโต้เบ็ดนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกันด้วยนะครับผม กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมนะครับช่องสล็อตลุงหนวดที่ไม่สเต็กลุงหนวดนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม บอตี้นะครับหรือกัปตันบอตี้นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับทุน400 บาท bet ที่20 บาทนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างก็เพื่อนๆก็ไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนไปนะครับใครยังไม่มี เว็บเล่นหรือว่าอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับก็ใต้ลิงก์คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับผมโอเคเราพูดมามากพอแล้วครับผมไปดูทีแรกกันเลยดีกว่า มันเกลือมาเลยทีแรกเฮ้ยโอ้ยเร็วมากครับผม scatter ครับผมเพื่อนๆเร็วจริงๆไม่ได้นานแล้วครับผมควีนไม่ใช่ควีนอันนี้เป็นกัปตันบอตี้ครับผมน่าจะคล้ายๆควีนนะแต่ไม่มีให้เลือกแบบเป็น choice แบบว่าเข้า free spin แล้วให้เลือกแบบไหนบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับผมมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่าจะอยากเล่นเกมนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าผมว่ามันเป็นเกมที่ใช้ได้นะ ไม่แย่อะไรนะครับผมก็เคเข้าไปก่อนครับ1ทีครับผมตอนนี้แล้วก็ขวดน้ำแกงเข้าไปหน่อย1ทีครับผมแล้วยังไงมีอะไรเสริมไหมไม่มีเออ ยังไงต่อวายกับเคอะไรก็ไม่รู้เต็มสนามไปเลยครับผมเมื่อกี้ มองไม่ทันเลยครับผมโอเคขวด เข้าไปครับผมเคเข้าไปอีก1รอบแล้วยังไงมี A แถมไป1ตัวแล้วขวดมาไหมขวดมาตามคำขอพร้อม K เข้าแบบหล่อๆครับผมคุมไปที่15เป็น combo คอมจอยไปแล้วนะครับผมโอเค K เข้าไป1ทีครับผม combo มันสิ้นสุดตรงนี้ครับผมแต่ยังเหลือ free spin อีก2ทีนะครับเพื่อนๆ big win ไปเลยครับช็อตนี้น่าจะ mega win นะไม่ใช่ big win mega win ครับผมตามที่เราคาดเอาไว้จริงๆครับผมโอเคไปดูอีก2ทีครับผมมี K เข้ามาแบบปะปายนะครับผมไม่มีอะไรเสริมแล้วใช่ไหมมีไหมโอ้โหไม่มีอะไรเสริมแล้วครับผมโอเค total win ครับผมรอบนี้ครับผมเท่าไหร่ 1,305 บาทนะครับผมถือว่ายอดเยี่ยมมากผมขอปรับ bet เลยได้ไหมเป็น80 บาทนะครับผม โอเค เราไม่ให้รอช้าเลยครับผมโอเคเคเข้าไปรอบนี้ครับผมแล้วยังไงมีอะไรเสริมไหมไม่มีแล้ว ขวดครับผมกับวายเข้าไปแบบสวยงามนะครับผมถือว่าไม่บูดนะครับวายได้ใช้ครับผม แต่ตอนนี้ผมได้ใช้อะไรไหมโอเคคิวเข้าไปก่อน1ทีครับผมแล้วยังไงต่อขวดไม่มาไม่เป็นไรครับผมโอเคครับหน้ากัปตันเข้าไปครับ 1,200 บาทครับผมโอเคครับผมเคเข้าไปอีก1ทีครับผมเป็นแบบ combo คอมจอยแต่มันไม่มีตัวเสริมแล้วไง โอ้โหน่าเสียดายครับผมแต่ไม่เป็นไรถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับผม K เข้าไปอีกรอบนึงครับผม โอเคครับเข็มทิศแบบสวยงามอร่ามทองเป็นยองใหญ่ไปเลยนะครับผม แล้วช็อตนี้ผมขอเปลี่ยน bet เลยนะเป็น200นะครับผม เมื่อกี้ถือว่าเข้าสวยมากครับผม แล้วมีอะไรเพิ่มเสริมไหมขอเสริมมา Q เข้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วมี K ช่อง2ไหมมี K ตามมาครับผมตามคำขอจริงๆครับผมโอ้โห A เข้าไปก่อนหนึ่งทีครับผม แล้วก็ Q เข้ามาตามลำดับแล้วมีอะไรเสริมอีกไหมไม่มีแล้ว อีกแล้วครับผม Q เข้ามาครับผมตอนคูณไปเรื่อยๆนี่คือมันจะหยุดตรงนั้นจริงๆครับผม Q เข้าไปก่อนอีกหนึ่งทีครับผมไม่มีเคียวโอ้โห Q กับ A เข้ามาถือว่าใช้ได้นะครับผม A เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมตอนคูณอย่างนี้แหละดีโอเคถุงน้ำแกงมาถ้วยน้ำแกงมาไอ้ขวดน้ำแกงมาครับผมโอเคครับผม scatter เข้าไปครับผมแบบสวยงามอีกแล้วครับผมพูดผิดอัปการใดก็ขออภัยไปด้วยนะที่นี้ด้วยนะครับผม มาก่อนเลยครับผม3 6 9 15นะครับผม โอเค ขวดเข้าไปก่อนครับผม ขวดเหล้าเข้าพรรษาเอ้ยขวดเหล้าธรรมดาโอเคขวดเหล้าเข้าไปอีกหนึ่งที แล้วไงต่อมี A มาแบบ18,800คิดเป็ด โอเคขวดขับ K เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักไม่ผ่อนเลยนะ K เข้าไปครับผมคูณ15แล้วนะครับผมเพื่อนๆ A เข้าไปอีกหนึ่งที ยังไงต่อโอ้โห16,800นะเมื่อกี้ผมเห็นทันนะครับผมเข้าไปแบบ combo คอมจอยจริงๆครับผม super mega win ไม่ใช่ mega win ธรรมดาผมอัม โอเค K กับ Q เข้าไปแบบสวยงามครับผมยังไงอีกไหมมีอะไรอีกไหมมี A เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผม ขอเข็มทิศไม่เข็มทิศไม่มาแต่ K มาก่อนนะผมเพื่อคูณ15แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วโอ้โหนิ่งกรีฟนิ่งกรีฟโอเค A เข้าไปก่อนนะผมมีกัปตันมาไหมไม่มีครับผม scatter มาทำสลิมอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งมาดิโอ้โหเข้าไปมาแบบมาพร้อมกัน 3-4 อันดีครับ โอ้โหมา2อันน่าเสียดายอีกแล้วครับผม scatter ไม่เป็นไรครับผมถือว่ารอบนี้คุ้มแล้วนะผม total win รอบนี้ครับผม 18,900 นะถือว่า ใช้ได้นะครับผม โอเคผมขอเปลี่ยน bet เลยนะครับผมไป400นะครับเพื่อความรวดเร็วเร่งรีบนะครับผมโอเคถูก ขวดมาก่อนนะผมมันคือขวดเหล้าใช่ไหม มันคือขวดเหล้าเนาะโอเคครับผม K เข้าไปรอบนี้ K เข้าไปรอบนี้มี A ไหมมี A มาแบบสวยงามครับ1,200ตอนนี้ combo คอมจอยไปที่15ไม่ใช่15ดิ5ครับผมแต่มันไม่มีอะไรแล้วไงครับผม Q เข้าไปก่อนหนึ่งทีครับผม แบบหลอมๆโอ้โห ยังไงมีตัวเสริมไหมครับผม ขอตัวเสริมมาหนึ่งตัว Q เข้าไปก่อนครับหนึ่งทีครับผม โอเค K เข้ามาก่อน แล้วไงมี Q เข้าไปแบบ combo ครับผมตอนนี้คูณ5แล้วนะครับผมมี K กับขวดเบียร์เข้าไปครับถือว่าสวยงามมากครับผมรอบนี้1,400ครับผมมี A เข้าไปก่อนหนึ่งทีครับผม ได้เรื่อง Q เข้ามาเสริมอีกหนึ่งทีแล้วยังไงต่อมี K เข้าไปแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักไม่ผ่อนเลยปะล่ะอ๋อ Q เข้าไปก่อนอีกหนึ่งทีครับผมแบบไม่หยุดจริงๆรอบนี้ฉุดไม่อยู่แล้วครับผมโอเคครับ Q กับอะไรก็ไม่รู้ครับผมแต่มี Y เชื่อมตรงกลางครับผมเห็นเมื่อกี้ Q เข้าไปก่อนอีกหนึ่งทีขอขวดครับผมขวดไม่มานะน่าเสียดายเมื่อกี้คูณ stack ไปเยอะแล้วนะ โอ้โห ยังไงครับผม K เข้าไปก่อนหนึ่งทีครับผมยังไงคูณ2เข้าไปที่นาฬิกา20,000ไอ้เหี้ยรู้เรื่องเขาต้มเครื่องไปเลยครับผมช็อตนี้ครับผมโอ้โหมาไม่หยุดฉุดเข้าป่าไปเลยครับผม20,000นะผม mega win ไปเลยนะเมื่อกี้แบบสวยงามมากครับผมเข็มทิศครับผม รู้เรื่องเลยนะรู้ทางเลยนะครับผมขอปา bet ไป 1,000 เลยนะครับผมรอบนี้ โอ้โห ไม่หยุดจริงๆครับผมโอเค A เข้าไปครับผม scatter ขอ scatter ครับผมโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรครับผมเราก็เต็มสนามไปอีกรอบนึงครับผมแล้วยังไงต่อไม่มีแล้วครับผม แย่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 เข็มทิศเข้าไปก่อนครับผมรอบนี้ Q เข้ามาอีกหนึ่งทีแล้วยังไงต่อมีเคียวไหมไม่มีโอ้โหโอ้โห A เข้าไปก่อนครับผมรอบนี้ถือว่าแนวทะแยงใช้ได้ครับผมแล้ว Q เข้ามาแบบแนวทะแยงอีกแล้วครับผม ได้เรื่องเลยนะครับผม กัปตันนะผมไม่ได้ผ่านไปกี่ วันเดือนปีครับผมก็ยังดีเหมือนเดิมครับผม แต่มันเร็วนะครับยังไงก็ ระวังนิดนึงครับผมเกมมันเร็วจริงๆครับผม K เข้าไปรอบนึงครับผมสวยงามครับผมตอนนี้คูณ5แล้วนะเข้ามาเข็มทิศแบบ combo คอมจอยอีกแล้วครับผมโอเคสวยงามครับผม เต็มสนามแบบมองไม่เห็นนะผมเมื่อกี้จำไม่ได้มีอะไรบ้าง A กับ Q เมื่อกี้ครับผมมี K เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผม ยังไงต่อ โอ้โห หมุนไป ไปทีแถมให้อีกทีโอ้โหเยอะเกินไปแล้วครับผม Q เข้าไปหนึ่งทียังไงต่อขอทุนคืนหน่อยโอเคเข้าไปแล้วมี Q แบบเต็มสนาม 23,000ครับผม850ครับผม 7,500อีกทีนึงครับผมคูณ5แล้วมี A เข้าไปอีกรอบนึง 2,500ครับผมรอบนี้ครับผมโอ้โห ระเบิดเถิดเทิงที่นางเริงไปเลยครับผมช็อตนี้ครับผม big win หรือ mega win โอเคครับผม big win 34,450นะครับผมถือว่าสวยงามมากครับผมรอบนี้ครับผม โอ้โหไม่หยุดจริงๆครับผมมาแบบทีเผลอนะ มาแบบผมยังไม่คิดว่าจะมาเลยช็อตนี้ครับผม โอ้โหเข็มทิศกับ A เข้าไปแบบสวยงามอีกแล้วครับผมอย่าให้รอนานอย่าให้รอช้าเข้ามาเข้ามา scatter 2ตัวครับผมขอลุ้นโอเค scatter 3ตัวครับผมมาแบบตามคำขอเลยครับผมรอบนี้ครับผม10 free spin ไปดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆขอแบบกระจายอ่ะแบบกระจายอ่ะโอ้โห Q เข้าไปก่อนครับหนึ่งทีครับผมโอเคครับ 15,000เย็ดแม่โคตรเยอะเลย A เข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผมสวยงามมากผมจริงๆ K เข้ามาอีกรอบหนึ่ง 6,000 เชี่ย แล้วก็ ขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดอะไรสักอย่างนึงครับผมโอ้โหเข้าไม่หยุดครับผมเพื่อนๆโอ้ยไม่หยุดจริงๆครับผมรอบนี้ครับผม K เข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผมอะไรยึกยักนักหนาก็ไม่รู้ครับผม A เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมแล้วมีขวดเหล้าขวดเบียร์อีกทีนึงครับผม2,000 20,000กว่าครับผมไม่ใช่2,000โอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนเลยปะล่ะ K เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมเพื่อนๆ โอ้โหรอบนี้ครับโอ้ my goodness เป็ดน้ำแดงไปเลยครับผมเพื่อนๆโอ้โห อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลยครับผมรอบนี้ โอ้โห mega win super mega win ไปเลยดีกว่าครับผมไม่ใช่แค่ mega win ธรรมดาผม super mega win ไปเลยครับช็อตนี้ครับผม สวยงามมากนะครับผมยังเหลืออีกตั้ง8ทีนะ โอ้โหผมพอเลยนะครับผมออก free spin นี่ผมพอเลยนะครับผมไม่ต้องมาสืบสาวหาเราเรื่องอะไรนะครับผม คุ้มแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้ไม่มีบ่นไม่มีบ่นนะครับผมไม่มีบ่นแล้วครับ ยังไงมาก็ได้ครับผมจะมาแบบเก๊ๆกังๆจะมาอะไรก็ได้ครับผมได้หมดครับตอนนี้ big win ครับผมรอบนี้ครับผม big win รอบนี้ครับผม32,700ครับผมได้เรื่องเลยนะ โอเค เอก็ไปรอบนึงครับผมมาไม่หยุดฉุดเข้าป่าไปเลยดีกว่าครับผมแบบเนี้ย ยังไงต่อ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแบบไม่ว่าอะไรนะครับผม ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว โอเค แต่เข้ามามันก็ดีไง มันก็ดีอ่ะ Q เข้าไปอีกหนึ่งทีครับผม แล้วยังไงต่อ มีขวดเหล้าครับผมเข้าแบบ combo คอมจอยไปอีกหนึ่งทีครับผม แล้วก็มี A อีกหนึ่งทีครับผม ขอเข็มทิศเข้ามาจะสวยงามมากครับผม แต่ K เข้ามาก่อนนะ ยังไงต่อ มีขวดเหล้าครับผม ตอนนี้คูณไปที่15แล้วนะครับผม ถือว่าไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับผม big win ช็อตนี้ครับเพื่อนๆสุดยอดไปเลยครับผม ยังไงต่อครับผม28,950นะครับโอเค สวยงามอร่ามทองเป็นยองใหญ่ไปเลยนะครับผมโอเคเคครับ A ไปเข้าไปหนึ่งทีครับผม ไม่มีตัวเสริมนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมรอบนี้ครับผม คุ้มโคตรคุ้มครับผม total win รอบนี้ครับผมไปดูพร้อมกันเพื่อนๆ174,450 บาทนะครับ oh my goodness เป็ดน้ำแดงไปเลยครับผม ผมขอพอแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆ ผมว่า โอเคแล้วผมว่าโอเคแล้วอ่ะ สุดยอดไปเลยครับผม นะครับ Queen ไม่ใช่ Queen ครับผมกัปตันบอลตี้นะครับผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับผม สุดยอดจริงๆ ยังไงก็ เพื่อนๆที่อยากเล่นเว็บเดียวผมก็ใต้ลิงก์คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วใครที่อยากหาไม่มีทุนเล่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บ AutoBet นะครับ เพื่อเล่นกิจกรรมกับเราแล้วก็ได้เครดิตฟรีนะครับผม แต่รอบนี้ผมยังไม่แจกทุนนะ โอเคก็ ฝากด้วยนะครับผมเพื่อนๆ กัปตันบอลตี้นะครับผม <sighs> วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่นะครับ ครั้งหน้านะครับ See you next time.